นี่พี่มีชีฟอนด้วย
พี่ฟันนะ
ชีฟอน
ไหน
เอาเปล่าเอาลองหยิบไปกิน พ่อปิดปากด้วย ดูชิจะให้โชคลาภเปล่า ตึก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  หล่นแล้วอ๋อหล่นแล้วเลขอะไร น้องพิมพ์รออะไรอยู่ลูก น้องพิมพ์รออะไรอยู่
น้ำปั่น
น้ำปั่นน้ำโกโก้ปั่นใช่ไหม
เนี่ยมันอร่อยมาก
อ๋อกำลังฉีกช็อกโกแลตใช่ไหม แล้วก็ฉีกโกโก้ <laughs> ตื่นเต้นอุ้ยมาแล้วพิมพ์ โอ้โห โอ้เก่งมากโหหยิบเองด้วย
เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมหยิบหลอด
อ่ะ ถือ
ฝา หรือเงินทอนนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอ่ะ ถือ ถือว่าอันนี้มา
ขอบคุณค่ะ
นั่น
รอสัก
อ่ะ
นี่
ครู่นะ
พิมพ์มาวางตรงนี้ก่อน วางไว้ เอาวาง วางแล้วก็กดฝา อ่ะ ได้ไหม เออ ถือสองมือนะ เฮ้ อร่อยป่ะ นี่เดี๋ยวแม่จะรอของแม่ ของแม่ฝากับไอ้นี่มาแล้ว ชื่อ ของแม่ชามัทฉะ มัทฉะลาเต้ น้องพิมพ์โกโก้ปั่นอร่อยไหม อร่อยเหรอแม่ชิมด้วยได้ไหม ไม่ได้เหรอ วันนี้น้องพิมพ์
แม่ลังของแม่ลังเติมอยู่
หืม ครับ น้องพิมพ์อยู่ที่ไหนตอนเนี้ยตอนนี้น้องพิมพ์อยู่ไหน พิมพ์อยู่ไหน
ที่หาหมอ
หาหมอพาแม่มาหาหมอใช่ไหม
ใช่
ของแม่มาแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมหยิบ หลอดฝา
แล้วทีเนี้ย
หรือเงินทอนนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ชุบว้าว
อันนี้ของแม่เหรอ
เต่าบิน หืม
อันนี้ของแม่เหรอ
ใช่ของแม่
แม่กินเลย
น้องพี่มากินอะไร
เอฟ ซี
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
ฮะ
เค เอฟ ซี
อะไรอ่ะ
มามันชื่อ Texas Chicken
Chicken เอฟ ซี เหรอ
<laughs> เหมือนกันคล้ายๆกัน แต่ชื่อคนละร้าน วันนี้พาแม่มาหาหมอ เจาะเลือด
เจาะเลือด
เออ ก็เลยแวะมากินใช่ไหมลูก แถวสีลมใช่ไหมครับ ครั้งแรก
ด้วยรองเท้ารองเท้า
อ่ะ แม่จะถ่ายคลิปแล้วนะ เห็นไหม
เข็ม
นี่อะไร นี่มันบดนี่ นี่มีชีฟอนด้วย
ที่ฟันเนาะ
ชีฟอน
ไหน
เอาเปล่าเอาลองหยิบไปกิน ผ้าปิดปากลูกอยู่ไหน ผ้าปิดปากอยู่ไหน ไปถอดไว้ไหน ฮะ ผ้าปิดปากอ่ะ อ้าวพิมกินไม่เป็น
กินไม่เป็นหรอก
อืม
อืม
พิมดูอะไรนะ อุ้ยของแม่ ว้าวมันเริ่มเลย
ไหน เอฟ ซี เหรอ เป็น
เจาะแม่เจาะเลือดแล้วกินได้
น้องพีมยังพีมไปหาหมอแล้ว
หืม
ไปน้องพีมไปฉีดยาแล้ว กินได้ น้องพีมไปฉีดยาแล้ว อ่า
กินนะ เป็นกล้อง อันนี้บังแล้ว
บัง บัง
อย่า แก้วหก
เอฟซีเหรอ
กินมันบดนะ
หมอนหมดเหรอ
เผ็ด
เผ็ด แม่ลองกินดิ
ยังไม่กินซอส ชีสบอลเล็กมาก
บอเล็ก บอเล็กบอเล็กไอ้ เป็นได้ อ่ะ
น้องภีมกินไก่เสร็จแล้วน้องภีมมาทำบุญโลงศพใช่ไหมครับ
นี่
ใช่ไหมไหน
ใช่
โอ้ ทำบุญโลงศพ เสร็จแล้วแปะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแปะเรียบร้อยแล้ว
มีผี มีผีไหม
หืม
มันมีผี
อันนั้นโลงศพใช่ไหม
ลุงชม
ไม่มีครับลูกไม่มีผี
ไม่มีเหรอ
ครับไม่มีอ่า
เขา
แล้วต่อไป ต่อไปเราก็ไปนี่
มังกร
เออเดี๋ยวเราจะเข้าไปในนี้นะเดี๋ยวแม่ขอไปไหว้ก่อนนะคะ โอเคแม่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่อยาก
เดี๋ยวเขย่าเซียมซีเอาไปไปเขย่าเซียมซี ค่อยๆหยิบ อ่ะหยิบมา อ๋อน้องภีมอยากเขย่าต้องนั่งดีๆด้วยนั่งสวยๆครับ อ่ะเขย่าเลย อ่ะเขย่า ดูชิจะให้โชคลาภเปล่า ตึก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  หล่นแล้ว หล่นแล้วเลขอะไร
เหรอ
เลขเจ็ด โอเคป่ะพอแล้ว ป่ะ น้องภีมไหว้เสร็จแล้วเผากระดาษเรียบร้อยแล้วแล้วก็จุดเทียนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาถวายโลงศพ ป่ะ เว้ย แล้วกลับบ้านแล้ว <laughs> พี่ตกใจเลย ภีมเอาพกงูด้วยใช่ไหมไหนดูซิงูอ่ะ เออ มีแต่คนตกใจงูน้องภีมใช่ไหม เดี๋ยวคลิปนี้น้องภีมไปแล้วนะครับใช่ไหมลูก อ่ะ สวัสดีครับก่อนแล้วก็ bye bye
บ๊ายบาย
bye ไปแล้วนะคะ แม่ไปแล้วนะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องภีมด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
bye bye